เออไปเลยไปได้แล้ว
เออตัวเลขมันขึ้นนี่เลย มันส่วน <laughs> ซื้อในได้เจ้านะ
ทำแล
เออห้ำแร่ โอ้เวลาแม่เพิ่นไปเอ็ดเอ็ดโซนมันแม่เพิ่นก็สิห้อยแนวกินไว้เฮอแบบนี้ก็มีแต่ข้าวเนาะ
มีแต่เข้า
มีแต่ข้าวเหนียวมีแต่แนวอยู่แนวกินเป็นแต่อีตนอะลี
โด ใจ
โดยเอาเอาลงมากินข้าวนี่ นี่เนาะแม่เพิ่นห้อยข้าวป่าไว้เฮอทงนึง แล้วก็มีแจ้เนาะอยู่พื้นเฮอนี่นะ
มือหาไปรับจ้างตลอดสองไม่รู้
โอ้
รับจ้าง
บางทีบ่าวจิ้วเพิ่นสิพาสะคัดไปเบิ่งอัน ครอบครัวที่เขาเจ้า ถูกหญ้าเนาะ สะคัดก็สิ พาไปเบิ่งไปชมอีหอมหนึ่งเนาะแล้วก็จั่งสิกลับบ้าน งานอยู่นี่ก็มีแต่ส่ำนี้เลยเนาะ ตอนนี้สาวคัดก็ยังอยู่อันหมู่บ้านต่างอะไรอยู่เนาะออกมาแต่งานตะปืบหั้นนะและเบาจิ้วเพิ่นอันโซนสาวคัดมาเบิ่งครอบครัวนี่เนาะเพิ่นอยู่ทางล่างสาวคัดนี่นะเพิ่นเป็นอันลูกแบบว่าบ้าหมูนะ เพิ่นอยู่กับเพิ่นกับลูกสองคนบ่
แม่น
เพิ่นอยู่กับลูกสองคน
สองแม่ลูก
สองแม่ลูกเนาะ
อืม
ครอบครัวนี่ก็อยู่แบบว่าสองแม่ลูกเนาะ ผู้เป็นผู้เป็นลูกหั้นน่ะ เป็นแบบลักษณะอาการเป็นบ้าแบบลมชักหั้นนะบ้านสะคัดเอิ้นว่าบ้าหมูหั้นนะ
เป็นบา แม่น
และผู้แม่เพิ่นก็อาการแบบว่าหูโน่เนาะเว้าแล้วก็มีค่อยได้ยินหั้นนะเพิ่นก็ค่อนข้างแบบว่าทุกข์ยากอยู่เนาะ
เป็น แม่นเป็นพิการ แล้วก็เว้าลาวบ่ได้
บ่าวจิวเลย พาสะคัดมาเบิ่ง สะคัดก็เลยสิมาเบิ่งเนาะ ถ้าสะคัดแบบว่า มีเครื่องเล็กน้อยๆมาซอยเลอเพิ่นสะคัดก็สิมาซอยเนาะมื้อหน้ามื้อนี้ก็มาเบิ่งครอบครัวเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวตามมา ส่วน หมาเพิ่นก็เห่า นี่ อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
มายุ่งกันได้
ยะเจ้า
นี่เนาะ เพิ่นก็สิอยู่ทางลุมแบบนี้เนาะอยู่อันตลอด
เข้าเฮ็ด
เขาเจ้าเอ็ดคอไว้เพิ่นเนาะ
แม่นเข้าค้างไว้
เออยันยันเพิ่นไปทั่วทีบหั้นนะก็เลยเอ็ดคอไว้คืออยู่อยู่ผู้เดียวอยู่นี่นะนอนอยู่นี่
แม่น
แม่เราไปเซอร์เดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่ามันเป็นหยังปะ
อ๋อ แม่เพิ่นไปปลูกมันต้นเนาะเพิ่นว่าเนาะอยู่ผู้เดียวหั้นนะก็เลยอันเอ็ดคอคืออยู่แบบนี้เนาะเพิ่นจะมีไปทั่วทีบหั้นนะแบบว่า เวลามีอาการนั่นลมสักบามูน่ะสีหญ้าเพิ่นสิเออเขาเจ้าก็เลย เฮ็ดแบบนี้ไว้แม่เพิ่นน่ะไปปลูกมันต้นเนาะ แล้วอยู่คนเดียวเนาะไปต้นอยู่ เวลาปกตินี่เพิ่นก็สิว่าปกติเนาะแต่ว่าเวลาแบบมีอาการซักหั้นนะเพิ่นก็สิมีปกติเนาะ
คันเวเวลาเป็นน่ะเราเว้าตลอดเลยนะ
โอ้
บางเทื่อยามดึกยามดื่นเทื่อสิบสองโมงดึกเนาะเราก็เว้าเว้าเว้าผู้เดียวลาวบ่ได้เว้านำไผ
เว้าผู้เดียวเลย
แม่นเว้าผู้เดียว
นี่เนาะเพิ่นเพิ่นก็สิประมาณนี้เลยอยู่ซองแม่ลูกเนาะเดี๋ยวสาวคัดสิพาเลาะเบิ่งเลาะสมอ้อมเฮือนเพิ่นนะ สาวคัดย่างเฮามาเนาะเพิ่นก็ฮู้ความเด้เพิ่นยกมือรบเลยเนาะเพิ่นว่าสบายดีบันส่วนหั้นนะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็สิอยู่แบบนี้เลยบ่าวจิวถามเพิ่นเพิ่นก็เว้าปกติอยู่นะแต่เวลาแบบว่าเป็นบ้าหรือว่ามีอาการซักหั้นนะเพิ่นก็สิเว้าผู้เดียวไปเรื่อยๆเลยเนาะยามกลางคืนก็เว้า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 ไปผู้เดียวเลยหั้นนะเพิ่นคิดช่วยเอาเลยเพิ่นก็เว้าหั้นนะตอนนี้แม่นอยู่ผู้เดียวนี่เนาะยามกลางเว็นก็สิอยู่แบบนี้แหละแม่เพิ่นไปปลูกมันนี่นะเฮินเพิ่นเบิ่งบ่อยู่บ่นอนเพิ่นก็แบบว่าอันนี้เนาะผ้าห่มพื้นเดียวนะยามกลางคืนคือสิมียุงเนาะโอ้นี่นะตาอีตนเดี๋ยวสคัดสิหามุงมาเห่อเนาะดังหนึ่งแล้วก็พวกเสื้อผ้าเนาะชาวบ้านแถวนี้ส่วนหลายเขาเจ้ายังฮู้แบบว่าปลูกพืชเนาะปลูกมันต้นไม้จั่งซี้หั้นนะปลูกผักปลูกหญ้ากินเบิ่งนี่นะข้างเรือนเรานี่เต็มแต่โซนมันต้นเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นมันต้นของเราเองหรือบ่หรือว่าของครอบครัวอื่นเนาะนี่เลยเฮินเพิ่นอยู่สองแม่ลูกเนาะอันนี้สิเป็นเฮือนโคหรือว่าหม้องเฮือนไฟเตาไฟเนาะบ่อนเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นก็เอาผ้าบัดมาค้างไว้กันลมเนาะผู้อั่นเป็นบ้าหมูนี่น่ะเพิ่นเป็นลูกเนาะผู้เป็นแม่แม่นไปหาปลูกมันนี่เพิ่นอยู่ผู้เดียวแบบนี้เลยตาอีตนเนาะเบิดมื้อเบิดมื้อนอนนั่งอยู่นี่เป็นตาแบบว่าเบื่อยแทนเพิ่นเนาะทั้งร้อนทั้งอะไรยามกลางคืนก็เป็นตายุงกัดเนาะอยู่เทิงเฮือนเพิ่นสาวคัดก็สิไม่ได้ขึ้นไปเบิ่งเนาะชีวิตของน้องเพิ่นนี่แบบว่ากินนอนอยู่นี่เลยเนาะบ่าวจิวว่าว่ากลางคืนเพิ่นก็สินอนอยู่นี่เลยผู้เดียวผ้าก็ผืนหนึ่งบางๆน้องนี่เป็นผู้ชายเด้อแต่ก็บาปน้องเดี๋ยวมื้อหน้าสาวคัดสิเอามุ้งมาเห่อเนาะมุ้งกับเครื่องนุ่งหั้นนะแต่เวลาน้องมีมีอาการแบบชักหรืออาการอะไรน้องก็เป็นคนปกติแบบว่าฮู้เว้าฮู้ว่าปกติเนาะแต่เวลาเพิ่นมีอาการนี่เขาเจ้าว่าเพิ่นเว้าผู้เดียวหมดมื้อเลยกลางคืนก็เว้าไปเลยผู้เดียวเนาะ บ้านสวน <laughs> ซื้อแนวได้เจ้านะ
ทำแล
เออห้ำแร่ โอ้นี่เนาะ น้องก็เว้าปกติอยู่เนาะเวลาแบบว่ามีมีมีอาการซักหั้นนะ น้องสิอยู่ สองคนกับแม่เนาะแม่เพิ่นแม่น ไปปลูกมันเพิ่นก็สิ อยู่นคอตารางเหินแบบนี้ผู้เดียวเลยเนาะน้องแบบว่าเป็นคนที่แบบ มีอาการอัน ซักเนาะหรือว่า อาการเป็นบ้าหมูเนาะบ้านสะคัดเอิ้นนี่นะแต่อีตนน้องก็สินอนอยู่นี่มืดมื้อมืดคืนเลยเนาะ นี่นะกินนอนอยู่นี่เลย อยู่กับ แม่เนาะสองคนเฮือนหลัง
ยามหนาวแฮ่งลำบากยามหนาว
ยามหนาวนี่แฮ่งลำบากเนาะ ขอเพิ่นก็สิ ไม่ได้เหลือแอมเนาะมีแต่ไม้ยางลำแบบนี้เลย กลางคืนก็เป็นตายุงกัดเนาะ
คันยามหนาวก็เพิ่นเอาผ้าบัด มา
อันนี้แม่นแนวกินน้องเนาะ
เจ้าปลาสกาง
เวลาแม่เพิ่นไปเอ็ดเอ็ดโซนมันแม่เพิ่นก็สิห้อยแนวกินไว้เฮอแบบนี้ก็มีแต่ข้าวเนาะ
อืม มีแต่ข้าว
มีแต่ข้าวเหนียวมีแต่แนวอยู่แนวกินเป็นตาอีตนอะลี
มันโดดแต่งานเก
แจ่ว
เจลบ่
โอ้มีแจ่วเพิ่นว่า
เออมีเจลโอ้
มีแจ่วกับข้าวเหนียวเนาะ
มีแต่มีแต่เจลกับข้าว
แม่เพิ่นแม่นไปเอ็ดมันโซนมันค่ำพู้นแหละแม่เพิ่นจั่งมาเนาะ
มีเดียว
น้องปกติดีเนาะถ้ามีมีอาการซักหั้นนะน้องก็สิอยู่เบิดมื้อเบิดคืนอยู่คอกตัวนี้เลยเนาะ นี่สิเป็นร้านน้อยๆเนาะอยู่หมู่บ้านตั้งอะไรเดี๋ยวสคัดสิมาหาซื้อเดี๋ยวอยู่แนวกินไปเฮอน้องเนาะเห็นน้องเลยตาอีต้นเนาะแบบว่ามีแต่แจ่วกับข้าวเหนียวหั้นนะ น้องสิอยู่สิกินแนวเลยเนาะเดี๋ยวสคัดสิซื้อ
มีปิ้งปลาทู
อาหารบางอย่าง ที่เป็นตากินเป็นตากินเนาะเฮอน้อง
ปิ้งไก่
มีปิ้งไก่เนาะ
ปิ้งไก่ตั้งอะไร
<laughs> เป็นร้านค้า น้อยๆอยู่ตั้งอะไรโอ้ปิ้งซีนเป็นตาแซ่บแท้
ปิ้งซีนปิ้งหมู
แต่อีต้นน้องอะนะกินข้าวกับแจ่วโอ้นี่นะ
ปิ้งตับ ตับหมู
เจ้าขายปิ้งเท่าใด
สิบพัน
ปิ้งสิบพัน
มีคาคิดเนาะ เกี่ยวกับอะไร
ค่ะยังบ่ล้างหน้า
เพิ่นให้ปิ้งสิบพันเนาะเดี๋ยวสคัดสิเอาไปเลยปิ้งปิ้งละอย่างย่างละปิ้งเนาะ เอาเพื่อน้องได้กินแนวแซ่บๆแบบว่าครบสุดเลยเนาะ นี่นะ ปิ้งซีน โอ้กองสคัดเยอะหมัว ปิ้งซีน น้องกินผู้เดียวหั้นนะ แม่เพิ่นมามื้อแลงก็ น่าสิกินนำกันเนาะ นี่ อ่ะ ข้าวเหนียวเจ้าก็ขายอยู่บ่
บ่มีแหล้วมีแต่แนวกิน
เออ อยู่ร้านเพิ่นมีมีข้าวเหนียวเนาะสคัดก็สิซื้อแต่ปิ้งไปเฮอน้องเพราะว่าน้องมีข้าวอยู่เนาะ น้องมีข้าวเหนียวกินอยู่หั้นนะ
ได้แต่ข้าวบ่ได้แนวกิน
บ่มีแนวกินมีแต่แจ่วเพิ่นว่าแล้วสคัดสิซื้อแนวกินไปเฮอน้อง นี่ ปิ้งสี่อย่างเลยเนาะสี่ไม้ ปิ้งละสิบพันคือกันเบิดบ่
แม่น
สี่สิบพันห่อส้มนี่ เป็นส้มหมูบ่โอ้น้องมีอาการบาหมูอยู่ไปกินส้มหมูแห่งไม่ได้เนาะเดี๋ยวสคัดมีเอาเนาะ
ชิ้นแห้งก็ชิ้น
ยังบ่ปิ้งบ่นี่
ชิ้นแห้งหมูคือกันยันแล้วกินบ่ได้
เออยังบ่ปิ้งอย่าดอกมีแต่ซ้ำนี้เลยเนาะข้าวเหนียวแม่นเพิ่นมีหมีให้เนาะเพราะว่าน้องมีข้าวเหนียวอยู่แล้วสคัดก็มีแต่สิซื้อซ้ำนี้เลยไปเถอะน้องเดี๋ยวถามไปติดตามโซนกันเด้อสคัดก็ซื้อมาแตงนำให้เพิ่นโลนหนึ่งเนาะแล้วก็ปิ้งอยู่หานเพิ่นมีมีนำให้เนาะเดี๋ยวสคัดสิเอานำของสคัดเธอเพิ่นเฮ้อน้องเนาะสคัดก็ได้แนวอยู่แนวกินมาเฮ้อน้องเพิ่นเลยเนาะนะเฮือนที่น้องเพิ่นอยู่เนาะสคัดก็สิเอานำเฮ้อน้องเพิ่นเนาะน้ำอันนี้เป็นน้ำของสคัดเนาะอันเวลาสคัดไปถ่ายคลิปแล้วสคัดมักซื้อน้ำติดติดรถไว้อะนะแต่ว่าอยู่บ้านเขาเจ้าไม่มีหานให้น้ำเนาะเขาเจ้าให้แต่ของกินหั้นนะเมื่อกี้นี่สคัดก็เลยเอาน้ำของสคัดให้น้องกินเนาะเลยกับอาหารเนาะสคัดได้เนี่ยอยู่แนวกินเลยเนาะเดี๋ยวสคัดสิเอามาให้น้องเลยจะนั่งทายอยู่นี่ก็ได้น้องก็ฮูควบเลยเนาะเห็นสคัดมาเพิ่นก็ยกมือไหว้ยกมือดบเลยเนาะขอบเจอเนาะนี่สคัดสิเอาแนวอยู่แนวกินให้น้องเพิ่นมีมาแตงแล้วก็ปิ้งเนาะอ่ะมาถ่ายใกล้ๆก็ได้ถ้าเอาอันอันนี้เข้าให้น้ำอันนี้โออิชิมีหัวน้องเคยกินหรือบ่เจ้าเคยกินอยู่บ่อันนี้น้องทรายโฮมีเคยกินเนาะโออิชิ
เก่งหัวใส่
อ่าแซ่บเด้ออันนี้แล้วก็ปิ้งแนวอยู่แนวกินเนาะน้องฮูความเด้อน้องดบข้างในสะพัดเอาเหินเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะมาเบิ่งน้องกินข้าว
ใจ
โดยนี่เนาะแนวอยู่แนวกินเอาเอาลงมากินข้าวนี่นี่เนาะแม่เพิ่นห้อยข้าวป่าไว้เหอทงนึงแล้วก็มีแจ้วเนาะอยู่พื้นเหินนี่นะ
อยู่ห้านก็บ่ได้
ถ้วยแจ้วได้เอาลงมาเบิ่งดูเพิ่นก็พังหูเรืองอยู่นะภาษาสาวคัดเว้าถ้วยแจ้วก็เน็บไว้อยู่พื้นเหินเนาะโอ้เพิ่นกินข้าวกับอันนี้แล้วก็อันข้าวทงนึงแม่เพิ่นอันห้อยไว้เนาะห้อยปะไว้แล้วแม่เพิ่นก็ไปปลูกมันน้องเพิ่นก็อยู่นครผู้เดียวเนาะ
ข้าวอยากเบิดแล้วเนาะข้าวก็บ่ได้มี
อยู่หานก็มีมีข้าวให้เนาะก็เลยซื้อแต่ปิ้งเดี๋ยวน้องเพิ่นจ้าจ้าโดยแกเอาปิ้งนะมักตัวใดมักกินตัวใด
บ่อนขาย อันนี้เลือกแล้วก็มาจากอันนี้แกะมาจาก
น้องก็เปลี่ยนเสื้อเนาะระหว่าง <laughs> สาวคัทนั่นไปซื้อปิ้งเมื่อกี้น้องเพิ่นนุ่งเสื้ออีกสีหนึ่งเนาะอันนี้เพิ่นนุ่งเสื้อสีแดง ปิ้งตับนะน้องเพิ่น
อันน่ะแต่เก่าตอนยังบ่ทันได้เป็นหยังอันเป็นคนดีเดะ
สิกิน โอ้
แบบว่า แต่ละมื้อหั้นไปรับจ้างตลอดสองแม่ลูก
โอ้
รับจ้าง
ตอนน้องยังมีมีอาการเป็นอะไรนะแบบว่าน้องเป็นคนดุมั่นเนาะคนในพื้นที่เว้าแบบว่า
แม่น
เพิ่นสิไปหารับจ้างหั้นนะกับแม่สองแม่ลูกเนาะ ไปหารับจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแลกเงินเนาะซื้อข้าวกิน มาแต่งน่ะบ่เราเฮือล้างก่อนเด้อก่อนเราสิกินนะ
อืม ญาราวไว้เนอะ กีเกลกิเนอะ ญาราวไว้ติจ้า
อืมมักแตงน่ะก่อนสิจ้าแหละไปล้างก่อนล้างน้ำก่อนล้างล้างง่อยเดือก ว่าถูกอยู่บ่ <laughs>
<laughs>
โอ้ยน่ะแจว
อิหยังเว้าลางง่อยง่อยเดือก
น้ำหั้นเด้เขาเจ้าเอิ้นได้
เด้อ
เออเด้อล้างเอาล้าง <laughs> แล้วข้อยก็ว่าไม่เป็นนะภาษาบ้านเพิ่นเนาะ แต่อีต้นน้องเนาะอายุจักปีประมาณจักปีนี่นะ
อันมาแล้วอายุอะหยัง
ประมาณ สิบเอ่อสิบสาม
ประมาณสิบสามปี โอ้น้องก็เว้าเว้าอันเป็นอยู่เนาะ
ปีกายนี่เพิ่นยังเรียน ม.หนึ่ง เด้ปีกาย
อ๋อปีกายนี่เรียนมหนึ่ง
แม่น บัดทุกข์ยากแล้วบ่ได้มีหยังแล้วก็เลยออกโรงเรียน ออกโรงเรียนประมาณ
อันบ่อันอันว่าที่ว่าเป็นอัน
ปีหนึ่ง
บาหมู่นี่เวลาน้องมีอาการนะแบบว่ามีมีฟอดหรือออกจากป่าอยู่บ่ หรือมีมี
อันนี้ตามตามเบิ่งน่ะคือสิบ่แม่นดอกบาหมู่ ก็มันเป็นบาแบบ แบบ
โอ้
มันผิด ภาษาเวียดก็เว้า
โอ้
ภาษาจีนก็เว้า
แบบว่าทางครอบครัวเพิ่นก็มีมั่นเจอว่าเพิ่นเป็นลมสักบ้าหมู่หรือว่าอะไรเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นมีอาการน่ะมีแต่แบบว่าน้องน่ะเว้าไปผู้เดียวเลยแบบว่าภาษานั้นภาษานี้ก็เว้าแบบ
อืม
เว้ามั่วซั่วไปเลยหั้นนะ แต่ทางญาติพี่น้องก็ เห็นดีตกลงกันเห็นเพิ่นมีอาการแปลกๆแล้วก็เอ็ดข้อเอ็ดอะไรให้อยู่แบบนี้เนาะ
อืม
ย้านเพิ่นแบบว่า
ย้านเพิ่นไปทั่วทีป
ไปทางอื่นหั้นนะย้านเพิ่นไปทั่วทีปทั่วแดนหั้นนะ แต่เวลาแบบนี้น้องก็เว้าแบบเว้าปกติเนาะถามอะไรน้องก็รู้เบิดหั้นนะ แต่ว่าอีต้นเนาะ น้องอยู่แบบนี้มืดมื้อมืดคืนหั้นนะ มีจักยุงมีจักอะไรอีกกลางคืนหั้นนะ
อ่า อยู่คอกก็ประมาณอยู่ได้อยู่ เข้าฮอดหกเจ็ดเดือน
เพิ่นอยู่นี่ก็ประมาณจักเดือนก็
ประมาณอยู่หกเจ็ดเดือนนี่แหละ
หกเจ็ดเดือนเนาะน้องอยู่คอกนี่นะ แต่กี้น้องเป็นคนดุเด้อ
ตอนเราเป็น ตอนเราเป็นก็
ไปหารับจ้าง
ตอนเราเป็นธรรมดาก็ยังบ่ทันได้คลั่ง
อืม
บัด อ่า เป็นคาเดือนหนึ่ง อ่า หรือเดือนปลายเลยเบิ่งสังเกตเบิ่งว่าอาการหนักหนัก
อืม
หนักไปหนักไปเนาะ ไปก็แบบว่าคนก็ คือว่าคือเห็นนั่นแหละ แบบ มีแต่อยู่สองแม่ลูกแบบ
บ่าวจิ๋วเพิ่นว่าว่า น่าสิผิดฮีตผิดคองเนาะ ฮีตของแบบว่าเขาเจ้านับถือผีหั้นนะแบบเขาเจ้าแก่แล้วเทื่อหนึ่งแบบเอ็ดละปื้มหั้นนะ แต่ก็ยังไม่ดีเนาะ แบบว่าอยู่ซองแม่ลูกแลหั้นนะคันสิเอ็ดแก้อีอย่างอื่นก็แบบว่ามีได้ผู้ซอยผู้อะไรหั้นนะ
อืม
เขาเจ้าก็มีได้งบได้หั้นนะคือแบบเอ็ดฮีตเอ็ดคองก็ต้องมีห้าโกห้าควายจั่งซี้หั้นนะ
ไม่ให้งบ อืม เพื่อซื้อ
เขาเจ้าก็มีมีหั้นนะ น้องก็เลยแบบว่า มีอาการเนาะส่วนหลายสิเป็นมีอาการกลางคืน แล้วน้องสิเว้าแบบเว้ามั่วซั่วไปเลยหั้นนะภาษานั้นภาษานี้น้องก็เว้าออกมาแบบรัวๆเลยหั้นนะ
บางเดือนก็เป็น อั่นแบบว่า
ลักษณะคือแบบว่า
ยามมา
ผิดผีจั่งซี้หั้นนะ
ยามวันศีลเพ็งนี่ก็แม่น
โอ้ส่วนหลายมักเป็นวันศีลแม่นบ่
บางเทื่อก็ยามเพ็ง บางเทื่อก็ยาม ยามเดือนดับหั้น
โอ้ ส่วนหลายสิเป็นตอนนั้นวันศีลเนาะเดือนดับจั่งซี้
เอ้ย นี่น้องกี่มันยามมื้อนั่งบ่
คือสิแม่นแหละพี่น้องเอ้ยน่าสิแบบว่า
เนี่ย
ผิดผีจั่งซี้
เคยดูเจ้าเหมือนมื้อนั่ง
เพราะว่าถ้าอั่น เป็นป่าหมู่หาลมสักหาต้องแบบสักแบบว่า
น้ำน้ำ
มีฟ้อนมีหรือออกมาจากป่าแล้วก็แบบว่าสักหั้นนะแต่อันนี้น้องมีมีอาการสักมีแต่แบบว่า
เออ
มีอาการแล้วก็เว้ามั่วซั่วไปเลยหั้นนะภาษานั้นภาษานี้หั้นนะ น้องก็กินข้าวอยู่เนาะ
แล้วว่าโดนๆเป็นเทื่อหนึ่งเดี๋ยวนี้
โอ้โดนๆเป็นเทื่อหนึ่งแสดงว่าเป็นแต่ช่วงแบบ วันศีล
แต่เก่าหาบ่ได้บ่ได้เว้าว่าวันศีลวันหยังมันเป็น เป็นเดือนเลย
แซ่บอยู่บ่กินข้าวนะ <laughs>
โดยอ้อย เองึกมีหัวจังอ้อยโดย บ่
น้องก็ฮู้ความอยู่เนาะตาแพงแต่อีต้นอู้ เดี๋ยวตอนนี้สาวคัดก็ เอาแนวอยู่แนวกินให้น้องแล้วสาวคัดสิ เดินทางกลับบ้านเลยเนาะกับบ่าวจิ๋วบ่าวจิ๋วเพิ่นก็อยู่หมู่บ้านนี่แหละเนาะเพิ่นก็สิอยู่บ้านเพิ่นสาวคัดก็สิหาวในเบิงเนาะ
หมู่บ้านนี้นะ
อ่ะมีอะไร ฝากคลิปบ่
ก็อยากอ่าฝากอ่าช่องติดต่อทางช่อง YouTube นะ เบิ่ง
ช่อง YouTube เจ้า
เออเบิ่งอ่าขอฝากอันติดตามอ่าทางช่อง YouTube อ่าบ่าวจิวอไลพร
อ๋อบ่าวจิ๋ววิไลพรเนาะติดตามเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ด
แม่น
YouTube คือกันเนาะนี่แหละ
หากก็เฮ็ดอ่า สามสี่ เดือนห่างอยากอยากอำลาแล้วอยากเซาแล้วเฮ็ด เฮ็ดบ่ไปบ่มา
บ่ไปบ่มาแล้วก็มืดกำลังเจอเนาะ
<laughs> เฮ็ดบ่ไปบ่มาหมดกำลังเจอ
นี่แหละซอยเลือกันเนาะซอยพระส่องคือกันหั้นนะสนับสนุนกันเอ็ดซอยกันเนาะ
ขอฝากช่องทางอัน
นี่แหละ
อ่าช่อง YouTube อันบ่าวจิวอไลพรเนาะ
โอเค
อ่าพิมพ์ตัวลาวก็ได้ตัวไทยก็ได้
ได้ได้ ฝากติดตามเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสาวคัดก็สิ หาเครื่องมาเฮอน้องเลยเนาะ อีต้นน้องหั้นนะ คลิปนี้ก็มื้อนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะขอขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวคัดเด้อเนาะ
ข้อยสิปิด